ก็ลงล่างกันหมดเลยนี่ผลที่เกิดเลยพี่มาแล้วข้างล่างมาแล้วจะลืมเก็บเงินตรงนี้ด้วยตรงนี้อะไรเนี่ยทำไมไม่เก็บหรอเองั้ต้องไปเก็บอ่ะตรงนั้นไม่เก็บไม่เก็บตรงนี้ยี่เอาตัวนี้ละกอนคลิปไม่เกิดทอะไรกับปูนักหนาโอ้โหน n i m a t ่ o n charge บอสก็อปเนี่ยเป๊กเร่องต้นไหนเนี่ย ตัวพี่กอล์ฟผี่ยู่ข้างบนน่ะถือขอกยาวๆได้อยู่นะตัวเนี้ยหรือเปล่าวะเราพี่ไม่ได้ใจได้วะเอาเลยพี่ปามเลยโอ้ยตายห่าแล้วกูตายห่าสไนเปอร์ขี้เสือกจริงไอ้แค่สไนเปอร์เนี่ยดีนายคีปหมดเลยสับกูเวลตามแล้วต้องเวลสามอ่ะปาไม่ปิ้นด้วยตัวนี้ ต้องยืนเรียนก่อนอะยืนเรียนก่ยงค่อยฟังอะไร 是是 like em> si eh> ิืนไหมจ๊ะยืนจ้ะสเปนเปอร์วิ่งผระยะยิงซู่ไม่ได้ครับยืนเลนดีกว่ากลางหายบนมาบนมันหนึ่งสกิลอย่างเทพโอ้โหน้องเปาน้องเปาไม่ใช่น้องเป่าไม่ใช่น้องเปาน้องเปกก็โดนน้องเปกก็โดนที่เหมือนเห็นสไนเปอร์ตัวเล็กๆแวบหนึ่งเท่านั้นแวบหนึ่งเท่านั้นเห็นมันเดินทุก หายก็ไปเป็น e ความมืดนั่นแหละระวังมันเดียวกันเจ๊วินดักตีนเอาแม่งดักตีนคีบไปสับผิดตัวเิดโเปิดปั๊บโอ้จะไนก่อจะไนเล็กจะไนเล็กโอ้สวยพี่สวยโอ้เอาดิเอาม <a> oh. ันเอามัน เอ้ยโดนโดนโดนาแล้วมาแลวผมมาแล้วไได้แล้วมาช้าแต่มาน้าอู้อู้ดนเป่าแบบิ้วะล้วดหัวใจกันเลยทีเดียวอะไรอะครับนี่ทาได้ได

Hallo. Vi greier